วันนี้พาไปตลาดหนองมนจังหวัดชลบุรีกันค่ะทุกคนบอกเลยนะคะว่าเป็นตลาดของฝากที่ของเยอะมากๆนะคะใครที่แบบเฮ้ยไปชลบุรีนะแล้วอยากได้ของฝากนะคะบอกเลยว่าที่นี่ตอบโจทย์มากนะคะไม่ว่าจะเป็นขนมจากข้าวหลามนะคะทุกคนหม้อข้าวหม้อแกงคือมีหมดทุกอย่างเลยนะคะหรือว่าจะเป็นแบบพวกของแห้งอบแห้งนะคะบอกเลยว่าที่นี่คือมีครบนะคะแล้วก็ราคาดีด้วยนะสามารถไปซื้อหากันได้เลยทุกคนบอกเลยว่าของคือเยอะมากๆนะคะสายของฝากที่จะเอากลับบ้านมาฝากคนที่บ้านครอบครัวหรือเพื่อนๆนะคะบอกเลยว่าไม่ควรพลาดตลาดนี้เลยค่ะ วันนี้เก็บบรรยากาศตลาดหนองมนมาให้ดูแล้วก็ไปดูบรรยากาศกันได้เลยค่ะ
ว้าว
มันจะเหมาไงล่ะ จะเหมาแค่300แน่แกไปเถอะ
อ๋อค่ะ ผมจ่าขายไงคะ
4 มัด 100ครับผม
4 มัด 100
209 มัดครับ ข้าวหลามช็อตก็ชุดละ100ปะ ข้าวหลามร้อนๆเลยครับร้านนี้ของน้อง
150 กรัม
ช็อตไหมร้อนๆเลยเราชิมได้เลย
ดีใจ อุ้ย จะลม จะล่นจะล่น
อะไรเดียวคะเชิญด้านในได้เลยนะคะ
น่าจะข้างหน้าว่ะเพื่อน ออกไปปะล่ะ ตอนเนี้ย
100 บาทจ้ะ